สวัสดีครับ ทุกทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่กระผม หมอลำโกศลน้อย ลาวัลย์ครับ ได้มีโอกาสมาทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านขุมขี้ยางนะครับ เป็นสถานที่ของอำเภอกุสินารายณ์ครับ อยู่เลาะตีนภูนี่ครับพี่น้อง ก็เลยถ่ายตรงนี้นะครับ มาลงเฟซบุ๊กให้ท่านได้ดูกันนะครับว่าสถานที่ตรงนี้มีความอุดมสมบูรณ์หลายครับ ป่าไม้ก็ยังหลายครับ นี่ครับ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันครับ โขดหินครับ โขดหินก้อนหิน โอ้ย สวยงามครับ หลังจากนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งหน้าเวทีของโขงชีมูลนะครับ ตอนนี้เขากำลังจัด กำลังแต่ง นี่คือความสวยงามของหน้าเวทีทำการแสดงสดของโขงชีมูลวันนี้ครับ วันที่ 11 เมษายนนะครับ ที่วัดบ้านขุมขี้ยางครับ เวทีทำการแสดงสดนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียม กำลังเตรียมครับพี่น้อง กำลังเตรียม ว่าสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ พี่น้องเบิ่งกันเด้อครับเด้อ ครับ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะถ่ายให้ท่านได้ดูใหม่ครับ ขอบคุณครับ